สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะพาไปดูข่าวที่เขมร โอ้โห เจอคนไทยปั่น แล้ว ไอ โอ เขมรก็เอาไปปั่นต่อนะ คือแล้วก็ไปปั่นกันเองอะ่ะ แล้วสุดท้ายนะครับ เชื่อกันเป็นตุเป็นตะกันเลยทีเดียวนะ แต่ผมเชื่อว่าไม่มีใครมาดูคลิปผมหรอก โดยเฉพาะชาวเขมรนะครับ เพราะว่าผมเป็นช่องเล็กนะ <laughs> มันก็เลยคิดว่าไม่น่ามีผลอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรมาอัปเดตกันบ้างกับข่าวไฮไลท์ในวันนี้ด้วยครับ ข่าวแรกนะครับผมยังอยู่ที่ Army Monetary Force ขอขอบคุณมากๆกันแล้วกันนะครับกับ Army Monetary Force ซึ่งมีข่าวป้อนเข้ามาอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ เมื่อประมาณ ห้า ชั่วโมงที่แล้วเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงเย็นนะครับ สามสิบเจ็ด เกือบ สี่สิบ นาทีแล้วนะครับสำหรับคลิปของผมที่กำลังถ่ายทอดอยู่นะ ปรากฏว่าเมื่อ ห้า ชั่วโมงที่ผ่านมา นั่นก็คือเป็นช่วงเวลา สิบเอ็ด โมงประมาณเที่ยงอะไรแบบนี้นะฮะ ด่วนกัมพูชาได้ฟ้องทูตทหารต่างประเทศกล่าวหาไทยทิ้งระเบิด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ลูกในจังหวัดอุดรมีชัยป๊าดเดี๋ยวนะคำว่าทิ้งระเบิดเนี่ยหมายถึงว่าไม่ใช่ยิงใช่ไหมคือมึงต้องเรียบเรียงให้ดีนะเขมรนะว่าทิ้งหมายความว่า เอฟ สิบหก กับกริปเพนเนี่ยไปทิ้ง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ลูกจากการที่บินไปประมาณ แปด เที่ยวได้มั้งเนี่ยเหรอมึงคาดว่ากูทิ้งระเบิดได้ขนาดนั้นเลยเหรอมันเกินไปหรือเปล่านะตามรายงานบอกว่านะครับนายเฮงรัตนาผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งกัมพูชากล่าวหาประเทศไทยใช้เครื่องบินรบทิ้งระเบิดจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ลูกในพื้นที่จังหวัดอุดรมีชัยในดินแดนกัมพูชาระหว่างปฏิบัติการทางทหารตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับทางผู้อำนวยการคนนี้ได้กล่าวว่าจากผู้ช่วย สิบสี่ นายนะครับจาก เก้า ประเทศอันได้แก่ออสเตรเลียสหราชอาณาจักรแคนาดาจีนฝรั่งเศสญี่ปุ่นเกาหลีใต้ลาวแล้วก็เวียดนามเนี่ยได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ซากระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสี่ ก็คือลูกใหญ่ๆที่อยู่ข้างโอ่งอะนะฮะเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาตามข้อความที่เฮงรัตนาได้โพสต์ลงในบนสื่อสังคมออนไลน์อย่างเป็นทางการนะครับนายเฮงเนี่ยได้ชี้แจงกับผู้ช่วยทูตนะก็คือฟ้องแหละนะ ผู้ช่วยทูตทั้ง สิบสี่ นายเนี่ยนะครับบอกว่าระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสี่ ที่พบในพื้นที่หมู่บ้านตาเมือนตำบลโคกมอนอำเภอบันเตยอัมพิวนะครับจังหวัดอุดรมีชัยมีน้ำหนักเกือบหนึ่งตันยาวประมาณ สามจุดห้า เมตรมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเกือบครึ่งเมตรแล้วก็ถูกผลิตขึ้นในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถูกทหารไทยทิ้งเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ทิ้งลงในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวให้ดูภาพนะ แล้วนายเฮงก็ยืนยันว่าในจุดนี้เนี่ยฝ่ายไทยได้มีการทิ้งระเบิด สิบ ลูก ซึ่ง สี่ ลูกเนี่ยได้ระเบิดไปแล้ว แล้วก็อีก หก ลูกเนี่ยไม่ระเบิดนะครับ ซึ่งรวมถึงระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสี่ ลูกนี้ด้วยนะครับ ก็คือลูกในภาพ เดี๋ยวผมเปิดภาพให้ดูนะ หากอ้างอิงตามข้อมูลบันทึกสงครามในพื้นที่จังหวัดอุดรมีชัยแล้วเนี่ย อันนี้เป็นคำชี้แจงของเขานะ เขาบอกว่าระเบิดจากเครื่องบินทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ลูก นายเฮงรัตนากล่าวสรุปซึ่งปัจจุบันหน่วยงานนี้นะครับกำลังอยู่ในระหว่างการสำรวจติดตั้งป้ายสัญลักษณ์แล้วก็เก็บกู้พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการทิ้งระเบิดกระสุนปืนใหญ่ทุกชนิดเพื่อความปลอดภัยของประชาชนนะอ่ะไปดูหน้าตาในเฮงหน่อยนี่ในเฮงหน้าตาแบบนี้นะฮะเป็นผู้อำนวยการศูนย์ระเบิดอะไรเนี่ยสักอย่างเนี่ยนะเออผมก็ไม่คือที่ผมไม่เน้นย้ำเนี่ยผมจะไม่สนใจไม่ใส่ใจอะไรกับมันมากนะครับก็คือลูกระเบิดที่ตกอยู่ข้างโอ่งนี่แหละนะครับที่มันกล่าวถึงเนี่ยนะโอ้โหแล้วนี่ชุด อี โอ ดี ของมึงเหรอมึงใส่หมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์ปะเนี่ย <laughs> นี่คือระเบิดนะครับหรือมันอ้างว่าระเบิดนี้เนี่ยมันตกลงมาแล้วมันไม่ระเบิดเหรอถามจริงๆถ้าระเบิดนะครับผูกกับ เอฟ สิบหก แล้วหย่อนลงมาไม่ระเบิดเนี่ยไทยแม่งจะเก็บไว้ทำเปรี้ยวอะไรวะไม่เข้าใจนะอ่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขมรนะครับเนี่ยหลอกทูตแล้วแหละเพราะว่าเราไม่สามารถทิ้งระเบิดได้ถึงขนาด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ลูกหรอกเพราะว่าจากที่ นับแบบคร่าวๆนะเพื่อนๆที่ผมพูดไปว่าแปดเที่ยวเนี่ยผมนับแบบคร่าวๆนะเพราะว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด เนี่ยเครื่องบินออกปฏิบัติการจริงๆแล้วมันไม่กี่เที่ยวนะครับเหมือนจะ วันยี่สิบสี่ยังไม่ขึ้นยี่สิบห้าเหมือนจำได้ก็ยังไม่ขึ้นยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแหละที่ขึ้นไปนะครับแล้วก็ขึ้นไปประมาณ สองถึงสาม เที่ยวเต็มที่ไม่เกินสิบเที่ยวอะเอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะตอนที่เครื่องบิน เอฟ สิบหก กับกริพเพนขึ้นไปลาดตระเวนแล้วก็ทิ้งระเบิดเนี่ยก็มีประมาณเท่านั้นแหละนะครับแล้วก็นอกจากนี้ทาง Army Military Force นะครับได้เปิดหลักฐานสำคัญที่ชาวไทยนะครับคนไทยได้ไปแผ้วถางป่าเพื่อที่จะเข้าไปยังบริเวณตาสาตามตาควายนะครับที่พนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับซึ่งยืนยันว่านี่คืออธิปไตยของไทยอย่างแน่นอนนะครับอ่าแต่เราจะดูว่าเอ๊ะทำไมหน้าเหมือนเขมรจังอันนี้คือปราสาทตาควายแต่ทีเนี้ยครับมีมีภาพหนึ่งที่ยืนยันนี่ครับเป็นทหารพรานของไทยนะแต่งชุดดำผ้าผูกคอสีแดง นะครับ อันนี้ชัดเจนว่านี่คือทหารของไทยอย่างแน่นอนในสมัยนั้นนะ สมัยนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วไปบ้างนะครับ เนี่ยครับ อ่า เขาได้ก็ไปแผ้วถางนะครับ เพื่อทำทางเข้าไปนะครับ ไปยังปราสาทแล้วก็ได้ทำการขุดค้นเพิ่มเติม แล้วก็อนุรักษ์นะครับ แล้วก็บูรณะปฏิสังขรณ์สำหรับตัวปราสาทให้มีความงดงามนะครับ ปรับพื้นที่ให้มีทัศนียภาพที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นภาพที่หาดูได้ยากมากๆเลยนะฮะ นี่ใครสามารถไปเก็บเซฟไว้ได้นะ ที่ Army Military Force เขาเอามาลงไว้นะครับ ทำพื้นที่ต่างๆ ชาวบ้านนะครับ แล้วก็ทหารเราเนี่ยได้เข้าไปบุกเบิกนะครับ เส้นทางนี้เพื่อให้สามารถเนี่ยเขามีคูน้ำนะ คูน้ำนี้น่าจะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ จะเป็นคูน้ำโบราณหรือเปล่าที่พยายามทำรอบปราสาทเอาไว้นะครับ เพื่ออ่าเขาเรียกอะไรเหมือนมีน้ำขังน้ำไว้ใช้นะครับ ในหนึ่งเนี่ยมันขังน้ำไว้ใช้แหละนะครับ อีกในหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นชัยภูมิที่เหมาะสมในการที่จะเอาไว้ทำนู่นทำนี่ตามพิธีกรรมทางศาสนาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้เดาๆนะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าปราสาทก็มีความเก่าแก่อายุกว่าเป็นพันปีมาแล้วเนาะ เออโหรูปเยอะเหมือนกันนะฮะเนี่ย ผมคลิกๆไปยังไม่หมดอ่ะกลับมาจุดนี้หมดแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากเก็บภาพเหล่านี้เอาไว้เนี่ย ก็เก็บไว้ได้เลยเนี่ย การที่ผมทำวิดีโอทำคลิปอะไรพวกนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการเก็บไว้เป็นหลักฐานเป็นสต็อกนะครับ ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นภาพทางประวัติศาสตร์นะ ภาพวิดีโอต่อมานะครับ เป็นภาพวิดีโอที่ทหารเขมรนะครับ อ่า ผมลดเสียงลงนิดนึง ทหารเขมรขุดน้ำนะครับ ขุดพื้นที่หาตาน้ำนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ที่บริเวณ
ឲ្យតែយើងត
แนวชายแดนนะครับ นี่
នៅពេលដែល ខ្ញុំចេញពី ផ្ទះ
ก็ได้น้ำขุ่นๆแบบนี้มานะครับ
ខ្ញុំ
ได้น้ำขุ่นๆแบบนี้มาในบริเวณที่
ខំប្រឹង
เขากำลังขุดนะครับ นี่ เพื่อที่จะหาน้ำสะอาดในการบริโภคและดื่มกินนะครับ คือยังไงมันก็ไม่สะอาดแหละเพื่อนๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำตามป่าเนี่ยนะครับ มันก็มีพวกแบคทีเรียเยอะนะครับ เชื้อโรคเยอะ เอาพูดง่ายๆพูดว่าเป็นเชื้อโรคแล้วกันมันเยอะมากนะครับ จะต้องเอาไปกรองไปต้มนะครับ ผ่าน อ่า ถ้าเป็นน้ำประปาก็ผ่านพวกคลอรีนหรือสารจับตะกอนอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ร่างกายเนี่ยได้รับพวกตะกอนมากจนเกินไป ไตก็จะได้ไม่ต้องไปกรองพวกน้ำเสียแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ถ้าไตกรองเยอะๆเนี่ยก็เป็นปัญหาเรื่องโรคไตโรคนิ่วอีกนะ
ឲ្យតែយើងតស៊ូ
อันนี้ก็เป็นภาพที่
រស់ដែលពឹងលើកម្លាំងខ្លួនឯង
อเนจอนาถมากๆของเหล่าทหารเขมรนะครับ อ่ะ อีกเรื่องนึงเป็นข่าวปั่นนะครับ ของทางเขมรเองนะ อันนี้ <laughs> ผมบอกเลยนะ อันนี้เกือบไฮไลท์แล้วนะ เดี๋ยวข่าวไฮไลท์จะอยู่ช่วงสุดท้ายนะครับ ที่ผมได้ลงเอาไว้เนี่ย คือก่อนหน้านี้มันมีภาพนี้แต่ผมไม่ได้นำเสนออยู่บนหน้าเพจของทาง Army Military Force แล้วก็ทีเนี้ยทางเขมรเองมันก็เอาข่าวนี้ไปปั่นว่าไทยเรานั้นเล่นอาวุธร้ายแรงนั่นก็คือหนังสติ๊กยักษ์เตรียมที่จะยิงกระสุนนะครับ ไม่รู้แหละว่ามันหมายถึงอะไรนะ ไปยังประเทศเขมรนะครับ นี่คือจุดนะครับที่ ไทยเราได้เอาหนังเอาหนังสติ๊กเนี่ยไปวางเอาไว้คือจริงๆเนี่ยเป็นหนังสติ๊กสำหรับการปลูกเมล็ดพืชนะครับก็คือยิงออกไปให้มันได้ไกลกว่าเดิมนะครับแล้วก็อ่าผมเคยไปที่ชัยภูมิมานะครับไปเขาเรียกอะไรทุ่งบัวสวรรค์นะอุทยานแห่งชาติอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ละขออภัยเพื่อนๆแล้วกันแล้วก็เขาให้มีการปลูกพืชเขาก็จะมีให้ชุดละยี่สิบบาทเขาจะมีหนังสติ๊กให้หนึ่งอันแล้วก็มีเมล็ดพืชที่เป็นเมล็ดพืชในป่านะครับอ่าปลูกป่าเนี่ยไว้ประมาณยี่สิบเมตรแล้วก็ให้เรายิงจากหน้าผาเนี่ยลงไปทางด้านล่างนะครับไกลเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับเพื่อให้มันสามารถเกิดเป็นพืชได้แบบกระจัดกระจายกันออกไปนะครับจะยิงไปส่วนไหนก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จากชุดนะครับที่เพื่อนๆเห็นณเวลานี้เนี่ยที่ทางเจ้าหน้าที่ใส่ไม่ใช่ชุดของทหารแต่เป็นชุดของเจ้าหน้าที่ทางอุทยานนะครับที่เป็นชุดลายพรางแบบนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นลายสัตว์ป่าเป็นลายป่านะครับลายช้างลายเสืออยู่บนเสื้อของเขานะเขมรมันก็คงเข้าใจว่านี่คือทหารนะครับของทางประเทศไทย <laughs> มึงเนี่ยไม่โง่ไม่ใช่เขมรจริงๆแล้วสุดท้ายนะทาง Army Military Force ปั่นต่อนะครับก็คือไปทำภาพ เอ ไอ มานี่เห็นไหมกลับภาพด้วยนี่เห็นชัดๆเลยว่าเป็น เอ ไอ แล้วก็กลับภาพเป็น ไอ เอ เว้ยหลอกชาวเขมรนะครับว่าภาพนี้เนี่ยทางไทยเราได้พยายามเอาหนังสติ๊กยักษ์เนี่ยขึ้นรถฮัมวีนะครับเพื่อที่จะเอาไปติดตั้งตามแนวชายแดน <laughs> เป็นการแบบเหมือนเลี่ยงนะว่าไม่ได้ใช้อาวุธร้ายแรงนะครับแต่ว่าเป็นการใช้หนังสติ๊กยักษ์เพื่อเตรียมยิงอาอาวุธนะครับยิงจรวดยิงอะไรพวกนี้แหละไปทางฝั่งเขมรนะแล้วมันโง่ชิบหายมันเชื่อด้วยนะเออเป็นภาพ เอ ไอ แล้วมันเชื่อด้วยแล้วมันก็บอกว่าอย่างเงี้ยครับนี่คือเพจของเขมรนะนี่นี่อ่ะมีคนตามถึงมีเพื่อน สี่พันเก้าร้อย นะมีผู้ติดตามอีกหนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับโอ้ไม่รู้ว่ามึงจะโง่นะเนี่ยเขาบอกว่าหมาเชื่องโน้ตเน็ตเน็ตทุกคนคืออะไรวะเขาคิดอะไรออกมาแล้วก็หัวเราะกากกากกากนะครับเอ๊ะอะไรไม่เข้าใจความหมายนะอ่ะเดี๋ยวผมลองเอาไปแปลในผมจะลองเอาไปแปลใน Google ดูนะครับคือประมาณว่าไทยคิดอะไรออกมาประมาณนั้นนะครับเออหรือว่าไทยคิดอะไรอยู่นะ คือมันเอาไปเปรียบเทียบไม่ได้นะครับอันนี้เป็นภาพ เอ ไอ แหละเป็นเป็นข่าวปั่นของทางเรานี่แหละแต่ภาพนี้เนี่ยมันเป็นภาพของเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับเขาเขาใช้หนังสติ๊กยักษ์ไว้สำหรับปลูกป่ามึงก็มั่วไปเรื่อยเขมรมันไม่รู้ไงมันโง่ไงเออต่อมานะครับผมอยากจะนำเสนอนะครับอีกสองข่าวที่สำคัญมากๆนะเดี๋ยวก่อนผมจะต้องเรียบเรียงก่อนว่าจะเอาข่าวอะไรมาเป็นข่าวก่อนข่าวหลังนะอ่าเป็นภาพของบนภูมะเขือนะครับซึ่งเขมรเขาบอกว่าภาพบนภูมะเขือที่เป็นภาพเคลื่อนไหวหรือว่าภาพนิ่งเนี่ยมันก็แคปอะไรที่เป็นภาพเคลื่อนไหวมันไม่เอาไปนำเสนอนะมันจะแคปนะครับมันจะแคปแล้วก็เอาไป ไปแปะแล้วก็บรรยายนะครับว่าไทยเรานั้นได้ทำการยึดภูมะเขือเนี่ยไม่จริงเป็นภาพ เอ ไอ ที่ ไทยเราสร้างขึ้นหลอกให้เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับทีนี้ก็เลยว่ามีผู้พันเบิร์ดนั่นเองตอนนี้ท่านยังดำรงตำแหน่งเป็นผู้พันหรือเปล่าขออนุญาตเรียกเป็นผู้พันเบิร์ดเหมือนเดิมนะครับที่ท่านแสดงเป็นพระนเรศวรน่ะนะฮะท่านก็ได้พาเยี่ยมชมนะครับภูมะเขือที่อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษให้พวกเราได้รับชมกันแล้วทีเนี้ยเจ้าภูมะเขือนี้ยังสามารถที่จะมองไปเห็นถึงเขาพระวิหารได้ด้วยนะครับผมอยากให้เพื่อนๆไปชมภาพและการบรรยายนี้จากผู้พันเบิร์ดอีกประมาณสักหนึ่งนาทีด้วยกันนะครับเชิญรับชมครับ
คือแผ่นดินของไทย เส้นทางของเขมรเนี่ย นี่พี่ เส้นทางขึ้นพระวิหาร ชัดเจน มีช่อง หลบออก เนี่ยเป็นป้อมปืน เพราะว่าที่แห่งนี้เป็นอธิปไตยของไทย อันนี้คุณทำมาใช่ไหม พังไปหมดแล้วนะ พังไปหมดแล้ว
อ่านั่นก็คือบางส่วนนะครับคือบางส่วนนี่คือผมเปิดหมดแล้วนะอันนี้คืออยู่บนคลิปของทางผู้พันเบิร์ดเองนะครับซึ่งทาง Army Military Force ก็ได้นำมาเปิดเผยให้กับทุกคนได้รับรู้รับทราบนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมได้นำมาฝากให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่าเอาเป็นที่มั่นใจแน่นอนคือเรามั่นใจอยู่แล้วนะครับว่าภูมะเขือเนี่ยเรายึดได้นะครับแต่เขมรมันยังปั่นข่าวกันเองอยู่ณทุกวันนี้ณเวลานี้ว่าภูมะเขือนั้นเป็นของมันแล้วมันก็ยังอยู่มันยังไม่ได้ไปไหนแล้วก็อย่าลืมว่าภูมะเขือมีสองที่ตอนนี้มันเข้าใจคำว่าภูมะเขือที่แบบเราทับศัพท์เป็นภาษาไทยเนี่ยมันนึกว่าอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเข้าใจว่าอีภูมะเขือหรือว่าที่มันยังบอกว่าเป็นของมันอยู่นะเวลานี้ก็คือพนมตรอบนั่นเองนะเออที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษนี่แหละนะครับแต่ฝั่งเราเนี่ยเรียกว่าภูมะเขือฝั่งมันจะเรียกว่าพนมตรอบที่มันเรียกว่าพนมตรอบเพราะมันเคยยึดเอาไว้ก่อนหน้านี้ที่เรายังไม่ได้ปะทะกันในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนั่นเองนะครับเอาล่ะอันนี้ก็คือข่าวทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่นำมาฝากกันในช่วงเวลานี้ นะครับเป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากแล้วก็เรายังคงให้กำลังใจให้กับทหารที่ยังเฝ้าดูแลความปลอดภัยณบริเวณชายแดนอยู่ณเวลานี้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคืนนี้สามทุ่มเดี๋ยวเราเจอกันนะครับเราจะมาพูดคุยกันในเนื้อหาสาระเหล่านี้แหละแล้วก็เผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรช่วงนี้ผมติดตามในเรื่องราวของเขมรเต็มที่อยู่เหมือนกันนะครับเราจะได้เอามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันแล้วก็วิเคราะห์ข่าวกันด้วยในสำหรับค่ำคืนนี้นะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ